สวัสดีครับวันนี้พามาแก้ปัญหา Honda Wave ร้อยนะครับไฟไม่มาหัวเทียนนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทดูนี่หัวเทียนใหม่นะครับผม ไม่มีไฟมาเลยนะครับอันดับแรกเรามาเช็คไฟที่ขึ้นมาจากขดลวดก่อนนะครับมันจะมีสองชุดนะครับชุดนี้คือไฟ เกียร์นะครับขึ้นมาจากกระปุกเกียร์นะครับมีห้าเส้นนะครับผม เราก็จะเช็คชุดนี้ที่ขึ้นมาจากขดลวดก็คือมีสี่เส้นนะครับสีเหลืองคือไฟแสงสว่างนะครับสีขาวคือไฟชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สีเขียวคือ สายกราวหรือสายลบนะครับส่วนน้ำเงินคาดเหลืองเป็น ไฟ pressure นะครับผมก็อีกเส้นหนึ่งคือ ดำคาดแดงนะครับถ้าเป็นดำคาดแดงเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้จุดระเบิดด้วยระบบ เอ ซี ซี ดี ไอ นะครับก็คือใช้ไฟขดลวดในการเลี้ยงกล่องนะครับไม่ใช่ไฟแบตเตอรี่นะครับผมเราจะเช็คไฟด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับเพราะว่าไฟ pressure เนี่ยเป็นไฟที่ต่ำนะครับถ้าใช้หลอดไฟปกติเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบนะถ้าเสียบสลับสายไฟมันจะไม่ติดนะครับอันนี้ผมใช้สีเทานะครับเป็นขั้วบวกนะครับเราก็เสียบที่หน้าปลั๊กก่อนนะครับเผื่อปลั๊กมันหลวม หรือว่าหน้าสัมผัสมันไม่สนิทเดี๋ยวเราจะพาดตรงนี้นะครับก็ดูที่ไฟ pressure ก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ก็แตะที่แข้งเครื่องนะครับหรือที่โครงตรงที่สามารถที่จะไฟจะเดินได้นะครับ แล้วเราก็สตาร์ทดูว่าไฟมาไหมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟมาแล้วนะครับผม แสดงว่า pressure ทำงานได้ดีนะครับต่อมามาดูเส้นสีดำคาดแดงที่ไปเลี้ยงกล่องบ้างนะครับตัวนี้อย่าสตาร์ทแรงนะครับเดี๋ยวหลอด แอล อี ดี จะขาดเพราะไฟมันแรงมากนะครับแค่มือกดคันสตาร์ท เบาๆก็พอนะครับผม เห็นไหมอย่างสว่างเลยนะครับแสดงว่าไฟมาปกตินะครับผมต่อมาเรามาเช็คที่กล่องบ้างนะครับที่ปลั๊กกล่องบ้างว่าไฟส่งมาแล้วมาเข้ากล่องไหมนะครับถ้า เข็มตัวนี้ เราแตะแข้งไม่ถนัดนะครับให้เสียบที่ปลั๊กของสายกาวได้เลยนะครับผมเนี่ยเส้นสีเขียวนะครับผมเสียบเข้าไปที่ปลั๊กมันได้เลยนะครับ แล้วก็มาเช็ค pressure ก่อนนะครับก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ สายสีน้ำเงินคาดเหลืองนะครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทดูว่ามาหรือเปล่า มาอยู่นะครับผม ต่อมาก็มาเช็คที่ สายสีดำคาดแดงนะครับ ว่ามาไหมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แตะเบาๆเช่นเคยนะครับผมอ่า มาเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ไฟส่งมาเข้าระบบครบแล้วทั้งสาย pressure แล้วก็สายที่เลี้ยงกล่องดำคาดแดงคราวนี้ เรามาเช็คว่าสายที่วิ่งกลับไปเข้าคอยจุดระเบิดนะครับมาหรือเปล่าก็คือเส้นดำคาดเหลืองนะครับเนี่ย มันจะขึ้นไปเพื่อไปเข้าคอยนะครับเราก็ถอดปลั๊กออกจากคอยเลยแล้วก็มาแตะดูที่โครงเลยครับว่ามาไหมนะครับ เห็นไหมครับไฟแรงมากเลยแสดงว่ามานะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อนะครับผมต่อปลั๊กมันนะครับแล้วก็มาเช็คที่สายหัวเทียนนะครับสายคอยนะครับ ว่ามันจะมีไฟมาไหมนะครับก่อนที่มันจะเข้าปลั๊กหัวเทียนนะครับการเอาปลั๊กหัวเทียนออกแล้วก็เปลือยสายแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็แตะที่ ฝาฝาสูบดูนะครับดูซิว่ามันจะมีไฟไหมนะ